สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปส่งไฟล์ขนาดใหญ่ด้วย Gmail กันนะครับ ในอดีตนะครับ Gmail ไม่สามารถส่งไฟล์ขนาดใหญ่ที่มีขนาดเกิน 25 เมกได้นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับสามารถทำได้แล้ว โดยหลักการก็คือว่าเขาจะอัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่นั้นไปไว้ใน Google Drive ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ จะมีวิธีการแล้วก็มีขั้นตอนยังไง ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ซึ่งณขณะนี้นะครับ ผมได้เข้ามาอยู่ใน Gmail เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือคลิกที่ปุ่มเขียน เพื่อที่ว่าเราก็จะได้เขียนจดหมาย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะพิมพ์ ที่อยู่อีเมลของผู้รับปลายทางเข้าไป แล้วก็พิมพ์ชื่อเรื่องครับ ในที่นี้ผมใช้ชื่อว่า test ก็แล้วกัน แล้วก็มีเนื้อหาที่มีชื่อว่า test ด้วย จากนั้นนะครับก็คลิกที่ปุ่มไอคอนตัวนี้จะมีชื่อว่าแนบไฟล์ เมื่อคลิกไปแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่าง Open แบบนี้ขึ้นมา เราจะคลิกเลือกที่ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไฟล์นี้มีขนาดใหญ่ที่ 31.5 เมกะไบต์ คลิกเลือกที่ไฟล์นี้แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open ได้เลย เมื่อคลิกที่ปุ่ม Open แล้วนะครับ เขาก็ทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive ให้เราทันทีนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มส่ง เมื่อคลิกที่ปุ่มส่งแล้วนะครับ เขาก็จะ มีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ มีผู้ใช้บางคนต้องการสิทธิ์เข้าถึงตามด้วยชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนค่าใด ๆ ตรงนี้นะครับ แค่คลิกตรงนี้นะครับ อนุญาตให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูได้คลิกไปเลย แล้วก็คลิกที่ปุ่มส่ง นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งไฟล์ขนาดใหญ่ด้วย Gmail ซึ่งจะเห็นว่าง่ายมากๆเลย เราสามารถไปเช็คได้ที่ส่งแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการส่งไฟล์ที่มีชื่อว่า test ไป อันนี้ผม test ไว้ หลายอีเมลนะครับ มันก็ไปทั้งหมดแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เรา ได้ส่งไฟล์ล่าสุดไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คกัน ผมได้เข้าสู่ระบบของ Gmail ของผู้รับปลายทางเอาไว้ที่ Firefox เปิดขึ้นมาครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์นั้นถูกส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกเปิดไฟล์นี้ดูได้เลย เราก็จะเห็นว่ามีไฟล์แนบเนี่ยถูกส่งมานะครับ สามารถคลิกที่ ลูกศรตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ที่แนบมาได้เลย ก็จะเห็นว่าเขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือวิธีการในการส่งไฟล์ขนาดใหญ่ด้วย Gmail จะเห็นว่าสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ง่ายกว่าในอดีตเป็นอย่างมากนะครับ ยังไงก็หวังว่าเนื้อหาใน EP นี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และถ้ามีคำถามใด ๆ นะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ